ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ในอีเวนต์ผจญภัยในโลกแห่งหินวันที่ 7 นะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ผ่านขั้น 6 เลยนะคะ เหมือนว่าเราจะฟาร์มเหรียญม่วงได้แค่นิดเดียวเองนะคะทุกคน ยังมีพลังรวมอยู่ที่ 655 อยู่เลย ยังไม่แตะ 700 เลยนะ เราคิดว่าเราจะได้สัก 700 แล้ววันนี้ แต่ก็ยังนะคะ พลังที่แนะนำ 852 แล้วก็รางวัลอยากได้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่สวยเก๋มากใส่หมวกทหาร ลูกมือของ Berry Treasure ตอนนี้อุปกรณ์ฮีโร่ของเรานะคะ ส่วนหัวอยู่ที่ 57 ส่วนตัวอยู่ที่ 56 อันดับ community ขึ้นมาแล้วนะคะ นิดนึงอยู่ที่อันดับ 364 นะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยวันนี้ มาอัพให้ดูแค่นี้นะคะ ว่าเล่นถึงนี่แล้ว ส่วน quest เป้าหมายนะคะ ที่ต้องแลกรางวัลเราก็ยังแลกลูกศิษย์เคร่งวินัยไม่ได้นะคะ ต้องเล่นอีกสัก 2 วันนะคะ ถึงจะไปแลกลูกศิษย์เคร่งวินัยได้ แล้วก็โพนี่ที่มาลดราคาต่างๆ นานาในช่วงนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะคะ แต่ว่าอยากได้เรนโบว์แดชมาก กัปตันแดชปะ ที่มาอยู่ไหนเอ่ย ยังอยู่ไหม ดูสิ ใครที่เป็นเมนเรนโบว์แดชก็ต้องอยากได้กันแล้วใช่ไหมล่ะ กัปตันแดชนะคะ ชุดเท่มาก แล้วก็ได้กระจกนักเดินทางข้ามเวลานะคะ กับเพชรอีก 30 เม็ด ถ้าเรารอเติมวันนี้นะคะ ที่จะเอาเพชร 30 เม็ด เราก็อาจจะเติมซื้อกัปตันแดชก็ได้นะ แต่ว่าก็ซื้อตัวอะไรนะ แขกงานอะไรผมขนหยิกนะ ลืมละ ลืมชื่อ แขกงานแสดงแผงคอหยิกนะคะ น้องตัวนี้ ก็เสียเงินซื้อไปแล้วก็ได้อวตารมาด้วยเนาะ แล้วทุกคนสังเกตไหมว่าร้านค้าใช่ไหม มันใช้พื้นที่ 3 คูณ 3 ใช่ไหมคะ เอาทำไมจิ้มไม่ได้ เนี่ย อ้าว เดี๋ยวทำไมจิ้มไม่ได้อ่ะ อันอื่นย้ายได้ ทำไมร้านค้าย้ายไม่ได้ อ้าว งงละ สวยแล้วทุกคน ร้านค้าใครย้ายได้บ้างอ่ะ ทำไมของเราย้ายไม่ได้ อ้าว ได้แล้วนะคะ เนี่ย พื้นที่มัน3คูณ3 แต่ว่าตัวโมเดลของร้านค้าเนี่ย มันจะกินที่เห็นไหมทุกคน ถ้าเรามาวางตรงเนี้ย ตัวร้านค้าสีฟ้าๆทางขวามือสุดน่ะ ก็จะทับของตกแต่งเนี่ย พอเราวางไปก็ทับอย่างนี้เลย ดูใกล้ๆ ดูสิ เราก็เลยแบบว่า มันคงจะเป็นความผิดพลาดของทางเกมนะคะ มีร้านแบบนี้มา กินที่ เวลาวางก็คงถ้าเกิดว่าจะแต่งเมืองคงต้องวางเผื่อ หน่อยแบบขยับมาให้เป็นพื้นที่ 4x4 อะไรแบบเนี้ย จะได้ไม่ทับอันอื่น แต่ก็อันนี้เราวางไว้เฉยๆยังไม่ได้จัดเมืองนะคะ ก็ไม่ซีเรียสอะไรเท่าไหร่ แล้วก็อีเวนต์ ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันได้ตัวละครไปแล้วเนาะ แล้วก็ได้เพชรแค่ 15 เม็ด เราก็เลยไม่เล่นนะคะ เดี๋ยวรอดูวันศุกร์วันพรุ่งนี้ว่า อีเวนต์มินิเกมท้องฟ้าปลอดโปร่งจะเป็นตัวอะไรมา เราจะได้ซื้อผู้ช่วยด้วยเงินสดมาเล่นช่วยไหม ที่แน่ๆเราไม่มีแน่ผู้ช่วยในการไต่แรงมินิเกมท้องฟ้านะคะ ไม่ได้อีกแหละ นั่นแหละ โอ้ย ก็อาจจะต้องเสียเงินสดอีกแล้วเพื่อที่จะซื้อผู้ช่วย แต่ถ้าเกิดว่า ตัวละครที่เป็นรางวัล เรามีแล้วเราก็จะไม่เสียเงินซื้อผู้ช่วยนะคะ โอเค งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ จบเร็วนิดหน่อยเพราะว่าไม่มีอะไรเลย มีแค่ฟาร์มเหรียญม่วงอย่างเดียว แล้วก็เราอัพถึงเท่านั้นแหละทุกคน เราก็จะต้องไปฟาร์มกันต่อนะคะ เพื่อที่จะผ่านขั้น 6 ไปให้ได้ แต่คาดว่าน่าจะผ่านวันพรุ่งนี้แหละ แล้วก็ค่อยไปลุยขั้น 7 กันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย